สวัสดีครับพี่กุ๊กไก่
สวัสดีค่ะ
เอ่อผมนาทีอินดีมนะครับ
ค่ะ
เอ่อผมขอแนะนำตัวนะพี่ผมชื่อนาทีนามสกุลภานุมาศนะครับตอนนี้ทำงานอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ ตอนนี้ผมอายุสี่สิบห้าปีไม่ทราบว่าพี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ่าห้าสิบแปดค่ะ
อ๋อห้าสิบแปดนะครับ ตอนนี้ พี่ทำงานอะไรอยู่ที่ไหนครับ
อ๋อ ทำงาน อ่า เป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ อยู่ที่จังหวัดนนท์ค่ะ
อืม พี่ทักมาในเพจนาทีอินดีมนะครับ พี่สนใจอะไรในอินดีมครับ
ก็ เห็นมีว่าเอ่อมีโปรเจกต์ปลดหนี้อยู่ค่ะ ก็สนใจเขาตอนนี้มีหนี้เยอะมากเลยค่ะ ก็เลยอยากหาอะไรเสริมเพื่อมาปลดหนี้ค่ะ
พี่กุ๊กไก่เคยดูรายการอายุน้อยร้อยล้านหรือเปล่าครับ ที่ของคุณก้องนะครับที่ออก อากาศทางช่องเวิร์คพอยท์นะครับ
อ๋อ เคยดูค่ะค่ะ
ที่เขาสัมภาษณ์
เคยดูค่ะ
อ่า
เคยดู
อ่าแล้วไม่ทราบว่าพี่เคยได้รับข้อมูลของบริษัทอินดีบ้างหรือเปล่าครับ
อืม ไม่เคยเลยค่ะ ไม่ทราบเป็นงานอะไรคะ มันต้องขายของไหมคะ เนี่ยแล้ว
ไม่จำเป็นต้องขายของนะครับ
แล้วเราต้องลงทุนเยอะไหมคะเนี่ย
ครับ โอ้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับที่ตรงเนี้ย ถามว่าทุกอย่างธุรกิจทุกอย่างนะครับพี่มันต้องมีการลงทุนเสมอนะครับแต่ดีแล้วครับพี่จดคำถามนี้ไว้เลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมจะพาพี่เข้าไปรู้จักกับที่ปรึกษาผมนะครับเพราะพี่ที่ปรึกษาของผมนะท่าน จะอ่าตอบคำถามพี่ได้หมดเลยพี่สงสัยอะไร เกี่ยวกับธุรกิจอินดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเวลาเขาจะบอกให้พี่หมดเลยครับพี่
ไม่แล้วมันทำยากไหมอะคะ เพราะว่าตัวพี่เองก็ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ถ้าแบบต้องมานั่งแบบอยู่หน้าจอมือถือตลอดทั้งวันก็ไม่ไหว
เอ่อจริงๆแล้วมันก็เพียงแค่เราจัดสรรเวลานะพี่นะวันละสามสิบถึงสี่สิบนาทีนะพี่ ที่เวลาที่ทำงานนะครับผมว่ามันไม่กระทบกับงานประจำนะครับเพราะอย่างของผมนี่ก็ทำงานประจำตลอด ก็อาศัยเวลาพักเบรกห้านาทีเสร็จก็มาดูเช็คดูหน่อยนึง หรือช่วงพักตอนเที่ยงก็มา ทำสักยี่สิบสามสิบนาที ก็ก็ได้นะครับอยู่ ก็ได้ก็ได้อยู่นะครับ ที่ พรุ่งนี้นะครับพี่พี่พอจะมีเวลาว่าง สักสิบสิบห้านาทีใช่ไหมพี่ช่วงเวลาสักสิบโมง หรือบ่ายสองเนี่ยครับพี่
อืมช่วงนั้นกำลังยุ่งๆเลยค่ะ
เพื่อที่ผม
ถ้าจะว่าอีกทีสี่โมงเย็นนะคะช่วงนั้นนะคะ
อืมสี่โมงเย็นเหรอครับเอาอย่างนี้พี่เดี๋ยวเรามาแลกไลน์แลกเออ ไลน์ไลน์หรือเบอร์เบอร์โทรศัพท์ก่อนก็ได้นะพี่นะเพราะว่าที่ผมซึ่งต้องเอา ไอ ดี ไลน์พี่ไปนะครับเพื่อพี่ที่จะ เพื่อผมที่จะพาเข้าทางประชุมสามสายนะครับเพื่อพี่จะได้รับข้อมูลจากที่ปรึกษาผมอย่างครบถ้วนและชัดเจนนะครับและเป็นการทำงานที่ถูกวิธีนะพี่นะพรุ่งนี้ถ้าเกิดพี่สะดวกสี่โมงเดี๋ยวผมจะลองเช็ค เวลากับที่ปรึกษาผมอีกทีนะครับเพราะว่าที่ปรึกษาผมนะครับท่านมีลูกทีมเยอะเดี๋ยวผมต้องขอเวลาท่านอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อ่าก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนถึงเวลานั้นนะพี่นะสักสิบห้านาทีเดี๋ยวผมจะโทรไปนะครับอยู่ประมาณสามโมงสี่สิบห้านะพี่นะเดี๋ยวผมจะเข้าอ่าเข้าไปทักอีกทีหนึ่งนะพี่นะ
เดี๋ยวก่อนนะคุณพี่ไม่เป็นพี่ไม่เป็นเรื่องมือถือเลยนะแล้วพี่จะจะเข้าห้องถูกเหรอ
ถ้าเกิดพรุ่งนี้ อ๋อพี่ไม่เป็นไรครับเพราะเดี๋ยวผมเอ่ออันดับแรกตอนนี้พี่พี่ให้ ไอ ดี ไลน์ผมก่อนละคือเรามาแลก ไอ ดี ไลน์กันเนาะแล้วพรุ่งนี้แล้วพี่ก็รับผมเป็นเพื่อนผมก็รับพี่เป็นเพื่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ปุ๊บผมจะทักมาหาพี่นะ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนก่อนถึงเวลานัดอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดห้องประชุมถามขายแล้วผมจะเอ่อแชร์ลิงก์ไปให้พี่แล้วพี่ก็กดไอ้ตรงรูปอ่าไอ้มันมันจะเป็นรูปไอคอนรูปอ่ากล้องโทรศัพท์นะครับพี่เป็นรูปกล้องอ่ะแล้วก็จะเขียนว่า meeting meeting line นะครับพี่พี่กดไปตรงนั้นได้เลยนะครับ
โอเคค่ะได้ค่ะได้
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดพี่มีอะไรข้อสงสัยอะไรที่ยังติดอยู่ในใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ที่เอ่อที่ปรึกษาเขาจะเปิดโอกาสให้พี่ได้ซักถามได้ตลอดเลยนะพี่ไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องเวลาอะไรพวกนี้นะครับพี่นะ
โอเคค่ะค่ะได้ค่ะ
โอเคครับพี่ครับผม